จำกันได้ไหม แทน บัตรคนจน ล่าสุดทำเนียนเป็นดารางานบอลช่อง 3 หลายคนคงจำได้เป็นอย่างดีสำหรับวัชรินทร์ ตันกุรานันท์หรือแทนนายแบบที่โชว์บัตรคนจนแต่กินหรูอยู่แพงโดยอ้างว่าทั้งหมดนั้นยืมเพื่อนมา ล่าสุดหนุ่มแทนก็ได้โพสต์ภาพซึ่งกำลังใส่เสื้อบอลกีฬาสีช่อง 3 อยู่พร้อมโพสต์ข้อความว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนครับเมื่อวานร้อนมากแต่สนุกมากครับ 49 ปีช่อง 3 พร้อมกับโพสต์ภาพคู่กับหน่อง อรุโณชาผู้จัดคนดังของช่อง 3 และโพสต์ภาพดาราช่อง 3 รวมกับภาพของตนเองอีก 36 ใบก่อนที่จะมีชาวเน็ตเข้ามาต่อว่ายับเพราะหนุ่มแทนนั้นโพสต์ภาพทำให้เข้าใจเหมือนกับว่าตนเองนั้นมาร่วมงานในฐานะของดาราด้วยพร้อมกันนั้นได้เข้าไปถามว่าหนุ่มแทนมาในฐานะอะไรและตั้งข้อสังเกตว่าเสื้อที่หนุ่มแทนใส่นั้นเป็นของปลอมทางด้านบอสแคทก็ได้ปฏิเสธหลังมีภาพของหนุ่มแทนถ่ายคู่กับหน่อง อรุโณชาและคาดว่าเป็นเพียงแฟนคลับมาขอถ่ายรูปคู่ทั่วไปไม่ได้มีคนชื่อดังกล่าวในสังกัดแต่อย่างใดพร้อมกันนั้นเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าเสื้อบอลเหมือนกับดาราใส่นั้นมีขายหน้างานทั่วไปงานนี้ชาวเน็ตเข้าไปว่าหนักมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ